มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ แกงคั่วหมูสามชั้นพี่น้องใส่กะหล่ำกับเอ็นมะเขือ ผักบ่มีเลยพี่น้องมีแต่นี่แจ่ว กับเอ็น ข้าวเหนียวฮ้อนพี่น้องเอา ลงมืออีกเลยพี่น้องมื้อนี้ เอาบ่ต้องหลายใหญ่หางหิวข้าวพี่น้อง ก่อนสิกินก็ มันต้องมีแนวรองคอพี่น้อง บอกสองสาวเอา โอ้ตรวจจัดเล่นเจอเลยพี่น้องเอ้ยมา เอาเนี่ยนอนคือเก่าครับผมพักก็มีพี่น้องบ่ได้ไปตลาด สดน้ำ นี่เนื้อหมูสามชั้นพี่น้อง โอ้เผ็ดขนาดพี่น้อง เขาแล้วแล้วอุ่นเดี๋ยวอุ่นอีก เจียวของผมพี่น้อง ปกติ แกงคั่วแกงอ่อมเพิ่นสิบ่ใส่ ผักกาดเด้พี่น้องกะหล่ำนะพี่อันนี้บ่มีแนวใส่นะ บ่ได้ไปตลาดก็เลย ใส่กะหล่ำปีหน่อยนึง รสชาติมันเลยจางไปนะ ปกติสูตรทางภาคอีสานทางร้อยเอ็ด เขาเจ้าสิบ่ใส่ผักกาด กะหล่ำนะ มันสิเสียรสชาติมันสิออกหวานจังหน่อยพี่น้อง เสียมกันครับผม อืมบ่ได้มาเนาะพี่น้อง เสียงรถบึ้มๆเลย โอ้จวดพี่น้องเสียบเงินเอาแก่ข้าว ตอนนี้กิน อีสาน เขาไปใส่น้ำตาลกับน้ำส้มเด้อพี่น้องเด้อ กับของอีสานบ้านเฮา คันเป็นภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ บ่รู้คือกันพี่น้องแต่ว่า บ้านผมเนี่ยเขาเจ้าพากินแบบบ่ใส่น้ำตาลบ่ใส่น้ำส้ม มันสิรสชาติมันสิคนละอย่างกันเนาะ ผมมากินในกรุงเทพผมกินบ่ได้เลย กับของอีสานใส่น้ำตาลใส่น้ำส้ม เดี๋ยวจะผู้มักพี่น้องอ๋อโอเคครับ ใส่เจ๊บุกกันพี่น้อง ก็กินก็เสียบขอโทษขออภัยด้วยกัน สำหรับพี่น้องเพิ่นบ่กินแล้วแก่ข้าวนะ ก็ตั้งได้ที่พี่น้อง เนาะ ตรวจจานเล่นเจอ ว้ายอื้อ หาขวบ เนาะ น้ำเก่าแต่พี่น้องเอ้ย แนวรอข้อพ่อพักไว้ก่อนพี่น้องมัน มันสิกินของว่าได้ ก็ดังได้ที่แล้ว อืม ปวดปวดกันพี่น้องเอ้ย อ่ะ สมีพี่น้องเนาะ โอ้ปวดกันพี่น้องเลย ใครยาวๆอยู่โทรศัพท์มันห่างสิหรอก กินเบิดแต่พี่น้อง โอกาสจะมากันไหมขอโทษขอไปครับผม